มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชชั้น มหาวชิรมงกุฎ ท่านผู้หญิงอรอนงค์ พลตรีหญิง คุณหญิงชยุตรา และโปรดเกล้าพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่สามแก่คุณหญิงปราณีอุ่นพรม วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมกุฎไทย ความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้น มหาวชิรมงกุฎแก่พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัฒน์ และพลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรพัฒน์โสภา ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศณวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ยังเผยแพร่ประกาศเรื่อง พระราชทานเหรียญราชรุจิความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน เหรียญราชรุจิทองแก่พลตรีหญิงคุณหญิงประภัสสร วัชรหทัยพัฒน์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน นอกจากนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษายังมีการประกาศ โปรดเกล้าพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ สาม แก่คุณหญิงปราณีอุ่นพรม วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เว็บไซต์ราชกิจจาเผยแพร่ประกาศเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง พระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่สาม แก่คุณหญิงปราณีอุ่นพรม ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศณวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ